ครับก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรผู้ที่รักเคารพศรัทธา ในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับเช้าวันนี้เช้าวันจันทร์นะครับ เหมือนเดิมก่อนไปทำงานนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะครับเย็น ใกล้ถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แต่ที่อุดรธานีนี่โดนโควิดนะครับโดนโควิดเข้ามาอีกรอบใหม่ ก็กิจกรรมต่างๆก็งดนะครับ กิจกรรมวันเด็กนี่ก็งดนะครับ เขาดาวก็งดนะครับ กิจกรรมวันครูก็งดนะครับ สวดมนต์ข้ามปีนี่งดหมดเลยนะครับ ก็โดนกันไปหลายจังหวัดเนาะหลายจังหวัดก็ต้อง ให้กำลังใจทุกพื้นที่นะครับขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะครับ คราวนี้สำหรับเรื่องของ วัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนะครับมาต่อกันอีกนะครับเพื่อนๆครับ คราวก่อนก็พูดถึงเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาก็จะพูดสลับสับเปลี่ยนกันไปในแง่มุมต่างๆนะครับเป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน นะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับสะออนอุดรทีวีขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับติดตามกันมาตลอด ก็หวังว่าคงจะเป็นสาระความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ในอีกแง่มุมหนึ่งเนาะ ในอนาคตก็คงจะอาจจะมี เรื่องของ อื่นๆนะครับเรื่องราวอื่นๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไปนะครับ วันนี้เหรียญข้างล่างนะครับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกเหรียญหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็คือ เหรียญห่วงเชื่อม นะครับเหรียญห่วงเชื่อม ตอนนี้กำลังพูดกันถึงว่าวาระการสร้างนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สิบห้า เนี่ย หรือ สิบหก เนี่ยปลายน้ำ สิบเจ็ด เนี่ย มันเป็นอย่างไรมันไม่มีเหรียญเดียวอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกรณีศึกษาแล้วจะดูยังไงแล้วจะรู้ได้ยังไงแล้วจะ เอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญเสมาที่ผ่านมานะครับมันก็ขอบตัดนะครับก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูเหรียญนี้นะเหรียญนี้เหรียญห่วงเชื่อมเนี่ย ยิ่ง ยิ่งยิ่งมีรายละเอียดแปลกๆนะครับให้เห็นนะครับเดี๋ยว จะค่อยว่ากันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวให้มาดูสภาพเหรียญเนื้อนี้ออกจะเป็นเนื้อ ลมน้ำตาลเก่าๆ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อนี้ครับเป็นผิวเนื้อทองแดงครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงเก่านะครับเป็นทองแดงเก่าทองแดงมะขามเปียกนะครับ อันนี้มีปั๊มกรรมการนะครับ อันนี้จะออกเป็นโทนคล้ายๆกับเนื้อเงินนะครับ หลายคนเขาบอกว่าเนื้อเงินนะครับ แต่ดูแล้วนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ เพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าเนื้อเงินมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อเงิน จะต่างกันอยู่ครับ จะว่าเป็นเนื้อเงินไม่ได้นะครับ เนื้อเงินจะเป็นแบบนี้ เงินก็จะขาวอะครับ โดยธรรมชาติของเขา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะมีส่วนผสมของ จะเป็นอัลปาก้านะครับ ก็ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะอัลปาก้าก็จะเป็น ส่วนผสมของทองแดงเนาะกับนิกเกิลนะครับ นะ ก็ล้างล้างออกมาแล้วล้างผิวออกมาแล้วดูเนื้อในแล้วก็ไม่ใช่เนื้อเงินต่างกันอยู่นะครับ ต่างกันอยู่ ครับก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้แหละครับ ก็มีเนื้อนวะมีทุกเนื้อแหละครับ มีทุกเนื้อมีทุกเนื้อ แล้วก็ โค้ด ก็จะมีแบบนี้บ้างนะครับ โค้ดสามโค้ด โค้ดสามโค้ด โค้ดศาลา ครับ โค้ดศาลา เนี่ยอันนี้โค้ดศาลานะครับ เพื่อนๆครับ โอเคนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับทำตัวมาแล้วก็ แล้วก็มาเชื่อมนะครับ มาเชื่อมทีหลังนะครับทำ ปั๊มออกมาแล้วก็มาเชื่อมทีหลังนะครับ มีลักษณะพิเศษนะครับสำหรับเหรียญนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขยายดูกันสักหน่อย นะสักหน่อยสักหน่อยนะครับ จะตัดเหลืออยู่ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีไม่เกินนี้นะ <coughs> ดูผิวนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นเสน่ห์ ออกหลายๆอันเป็นประกายขับออกมานะครับ ผิว ตำหนิอื่นๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะได้ศึกษาแล้วล่ะนะ สำหรับขอบเหรียญตัวนี้มันก็จะมีเส้นบางๆรอบนะครับ นะข้างท่านก็จะเป็นจิกนะครับ แล้วก็จะมีเส้น ตรงนี้ขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ยเส้นเป็นขนแมวเต็มอยู่ศาลาจำ จำโค้ดศาลาตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อนจำโค้ดศาลาตัวนี้ไว้นะครับ ศาลาตัวนี้นะครับ เห็นนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ จำศาลาตัวนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวดูตัวใหม่ดูศาลาอีกอันหนึ่ง ตัวไหนที่มันชัดๆพอๆกัน แล้วแต่มุมนะ ศาลาโคตรศาลา นี่นะครับโคดศาลาตัวนี้นะ เส้นตัวนี้ก็เต็มเลยนะครับเป็นเส้นขนแมวนะครับ แล้วตัวพอตัวนี้ก็เป็นพอแตก มันจะมีพอแตกกับไม่แตกนะครับ พอแตกพอแตก ครับ ก็มาดูตรงกระหนก ตรงป้ายชื่อของท่านเนาะ ตัวนี้มันจะแตกนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับมันจะแตก เห็นไหมเอ่ยเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่นะครับ ตรงซุ้มตัวนี้นะครับตรงกระหนกตัวนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้แหละนะครับที่มันแตกนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับนี่ครับ ชัดสิครับชัดสิครับ อ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงใบหูท่านตัวนี้ <coughs> จะมีติ่งนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับตรงใบหูท่านนี่ ตรงข้างนี้ มันก็จะมีอยู่สองเท่าที่ผมดูสองแบบอะ มีติ่งตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดตรงนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นขอบตัดอีกคนละตัวกันนะครับเนี่ยจุดตรงนี้นะครับ เป็นหลุมๆเนี่ย แปลกดีเหมือนกันนะครับถ้าไม่ถ้าถ้าเราไม่ศึกษาไม่ดูนี่ มันก็แทบจะดูไม่ออกเลย เนี่ยตัวเนี้ยครับ เนี่ยเป็นหลุมนี่ครับเพื่อนๆเนี่ยหลุมตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ใบหู เห็นไหมครับใบหูของท่าน นะสำหรับที่เป็นโคดศาลานะครับที่เป็นโคดศาลาทั้งหมดเลยเนี่ย นะที่เป็นโคดศาลาตัวนี้ นะ โคดศาลาตัวนี้ แล้วก็ ดูด้านหลังนี่ด้านหลังก็จะมีติ่งด้านหลังจะเหมือนกันนะครับทั้งสองพิมพ์เนี่ยด้านหลังก็จะมีติ่งที่ ที่ลอลิงนะครับที่ลอลิงหางเป็นขนแมวเล็กๆออกมา จะเอียงทางไหนเห็นไหมเนาะ มุมนี้คงจะพอเห็นพอเห็นนะครับ เดี๋ยวนะครับจะ ลองซูมให้ดูตัวนี้ นี่นะครับตรงหางลอลิงเนาะจะมีขนแมวอยู่ตรงนั้นนะ ครับนั่นแหละตรงคำว่าหลวงครับนะมีขนแมวอยู่ แล้วก็จะมีหลายๆที่ให้ดูนะครับมีหลายที่ให้ดูแต่ว่า เอาประมาณนี้แหละนะแล้วก็เส้นเห็นไหมครับเป็นเส้น คล้ายๆกับถ้าเป็นพระผงก็จะเป็นเป็นเส้นคล้ายๆกับรอยนิ้วมือนะเป็นยาวๆตัวนี้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับมีทุกเหรียญนะครับตัวนี้ นี่ครับเส้นตัวนี้ มีทุกเหรียญ โอเคครับแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันก็มาดูที่ขอบตัดอันนี้เป็นตัวศาลานะเดี๋ยวดูศาลานะครับ เดี๋ยวจะดู ตัวที่เป็นศาลา ครับผม อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วนะครับเห็นไหมครับ ศาลา ขอบตัดเดียวกันเลยนะครับขอบตัดเดียวกันคนละตัวกับที่จะให้ดูเป็นที่เป็นโค้ดณเม็ดงานี่ครับขอบตัดเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมสำหรับใครที่มีแล้วก็ค่อยๆไปดูอีกทีแล้วครับนี่นะครับขอบตัด สำหรับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ โค้ดที่เป็นโค้ดศาลานะครับก้นหลุม ข้างหูขีดนะครับแล้วก็เป็นพอแตกนะครับพอพี่ลมนะ พี่รัตนะธรรมนาธรรมเนี่ยชื่อของหลวงปู่นะครับเนี่ยคำว่าอันนี้เนาะ ภาวนาพิรัต ครับ เนี่ยตัวนี้ทอแตกตัวนี้นะครับสลับอย่างนี้แล้วก็มีหลายจุดตัวนี้ โอเคนะครับทีนี้มันมันจะมีอีกในเหรียญนี้ <coughs> ในเหรียญนี้นะ มันก็จะมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับเป็นโค้ด เป็นโค้ด เม็ดงาณเม็ดงานี่อันนี้สามสามตอกสามครั้งเลยนะครับ แต่เขาเป็นขอบตัดตัวเดียวกันขอบตัดตัวเดียวกันกับตัวนี้เนี่ย กับโค้ดศาลานะครับ ขอบตัดตัวเดียวกับโค้ดศาลาขอบตัดกันเดียวเป๊ะเลยนะครับ ขอบตัดเดียวกัน นี่ครับขอบตัดเดียวกันนะครับ ที่ให้ดูตะกี้แต่ เปรียบเทียบกับเม็ดงากับอันนี้ด้วยนะครับคราวนี้ เนี่ยครับ ขอบตัดอันเดียวกันหมดเลยนะครับขอบตัดอันเดียวกันหมดเลยนะครับนี่นะ ทุกที่ทุกจุดนะครับ แต่ทีนี้นะครับในขอบตัดตัวนี้มันคนละขอบตัดกับพระชุดนี้ อันนี้นะเม็ดงาเหมือนกันนะครับโคดงาเหมือนกันนะเดี๋ยวจะให้สองดูโคดนี่โคด นี่แหละนี่ครับนี่ นี่นะเม็ดงาเหมือนกันนะเม็ดงาเหมือนกันนะครับโคดตัวเดียวกันแหละ นะตัวตัวเดียวกัน โคดตัวเดียวกันครับเพื่อนๆครับ นี่นะ ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันนะครับนี่ล่ะ นี่ครับตัวเดียวกันนะครับ ชัดสิครับชัดสิครับนี่นะ ตัวนี้เลยนะครับอื่นๆเหมือนกันหมดเลยหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อื่นๆเหมือนกันหมดเลยแต่ขอบตัดไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ที่ว่ามันน่าแปลกก็คือขอบตัดนี่ไม่เหมือนกัน เนี่ยขอบตัดคนละอย่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันขอบตัดคนละอย่างกันนะครับไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ขอบตัดไม่เหมือนกันผมมาดูแล้วนะครับทั้งอันนี้แล้วทีนี้ <coughs> พิมพ์ตำหนิ ข้างหลังข้างหลังนี่เหมือนกันมีมีลอลิงมีหางลอลิงเหมือนกัน ที่เป็นขนแมวนะครับ และอันนี้เป็นพอแตกเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอแตกเหมือนกัน แล้วก็มีแตกตรงอันนี้เหมือนกันนะครับ แตกตัวนี้เหมือนกันอยู่ เนี่ยตัวนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกัน เนี่ยตัวนี้ก็มีเหมือนกันอยู่นะครับมีเหมือนกันอยู่ นี่มีเหมือนกันอยู่นะครับ พอแตกภาวนานี่ก็เหมือนกันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเส้น เส้นอะไรอะลอลิงนะครับตรงคำว่าหลวงนี่ก็มีเหมือนกันอยู่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับทุกเหรียญนะครับรวมทั้งเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็เช่นเดียวกันนะครับติ่งหูนี่ก็มีเหมือนกันนะครับติ่งหู นี่นะครับ หูตัวนี้นะครับ นะ ตรงลอลิง นะครับมีเหมือนกันนะครับ นะ ทั้งพอแตกและพอไม่แตกนะครับแต่ทีนี้ที่เหรียญนี้ นะโคดขอบตัดกับโคดศาลานี่ศาลา กับเม็ดงานี่ครับกับศาลานี่คนละอันกันนะครับมันไม่ใช่ แต่คราวนี้ ชุดนี้นะครับมันก็จะมีศาลาอีกอันนึงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับโคดศาลานะครับ โคดศาลาเนื้อนี้กับโคดศาลาเนื้อนี้ นะครับเอามาใส่กันแล้วนะครับนี่ โคดศาลาสองอันนี้ขอบตัดไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน โคดศาลาเหมือนกันแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่า ขอบตัดไม่เหมือนกันนี่ครับขอบตัดไม่เหมือนกัน แต่กลายมาเป็น เห <coughs> มือนกันที่ โคดณเม็ดงานะครับกลับกลายมาเหมือนกันนะครับ นี่มาเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับมาเหมือนกับกับตัวนี้นะครับ น่าแปลกไหมครับเพื่อนๆมาเหมือนกับตัวนี้พร้อมกับเหมือนกันกับ เนื้อเงินกับชุดณเม็ดงานะครับ นี่นะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ นี่เนื้อเงินนะเนื้อเงินนะ นี่เหมือนกันเลยนะครับ ขอบข้าง ขอบตัดเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับ แสดงว่าเหรียญนี้นะครับวาระการสร้างนะครับ ปั๊มคนละครั้งนะครับคนละขอบตัด แต่โค้ดยังใช้ได้อยู่ก็ใช้โค้ดมาปั๊มเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นวาระการสร้างหรือผู้สร้าง ที่มีเจตนามาช่วยทางวัดวาอารามนะครับ ก็ยังใช้ ปั๊มตัวเก่านะครับคือโค้ดตัวเก่านะครับ เพราะว่า จะว่าคนจะว่าคนละโค้ดแล้วตัวตัดคนละตัวมันก็ไม่ใช่นะครับ อย่างเม็ดงา อย่างเม็ดงากับศาลานี้เป็นตัวตัดตัวเดียวกันนะครับ นะครับตัวตัดตัวเดียวกัน ส่วนอีกอันหนึ่ง น้ำเม็ดงาเนื้อนี้นะครับ ก็ตัวตัดตัวเดียวกันนะครับ แต่พอเม็ดงากับเม็ดงาโค้ดเม็ดงาหรือศาลากับศาลา มาเทียบตัวตัดคนละอันกันนะครับก็แสดงว่าปั๊มกันสองครั้งเนี่ยอย่างศาลากับศาลานี้นะครับ โค้ดเดียวกันนะครับแต่ขอบตัดไม่เหมือนกัน ก็สรุปให้เห็นว่า ก็ปั๊มคนละบล็อกคนละวาระกันแต่โค้ดยังใช้ได้อยู่ก็เอามานะครับส่วนโค้ดเงินนี่ก็ใช้มันเหมือนกับตัวนี้นะโค้ดเงินนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับกับศาลาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับขอบตัดตัวเดียวกันนะครับ เราจะเห็นตำหนิอื่นอีกนะเพื่อนๆนะเห็นตำหนิอื่นๆอีกนะ ยังส่องยังมองเห็นนะครับหลายหลายจุดนะครับ เช่นมันก็จะมีติ่งอยู่ใต้หูข้างนี้นะครับเม็ดเล็กๆนะครับ สำหรับสำหรับโค้ดขอบตัดอีกอันนี้นะ จะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะตัดอีกแล้ว YouTube นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ในจุดเล็กๆนะครับอยู่ใต้หูนะครับมองเห็นหรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันนะครับนี่นะครับติ่งใต้หูนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ซึ่งเหรียญอีกอันนึงไม่มีนะครับเหรียญนี้มีนะครับชุดนี้มีนะครับชุดนี้มีนะครับ นี่นะเป็นจุดเล็กๆนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมเอาละหวังว่าคงจะพอมีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ บุญบารมีปกปักรักษาเดี๋ยวพบกันใหม่พบกันใหม่นะครับถ้าอะไรที่ยังไม่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยเพิ่มนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบารมีหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับอยู่ดีมีสุขแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับนี่นะติ่งตัวนี้นะครับ